Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย โคโดโมผลิตภัณฑ์ซักผ้าออร์แกนิก ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟเจแปนิสยูสุ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์6โมง20นาทีทางช่อง 3 HD ของเรานะครับ ก่อนจะแข่งขันต้องคุยกับคุณแม่มือใหม่หน่อย โอ้ยลูกสาวกำลังอยู่ในวัยที่น่ารัก บ้านนี่หอมไปหมดเลย ถูกไหม
ใช่ถูกต้องค่ะ
ทุกอย่างสะอาด
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้องพี่วิลลี่จะบอกเลยว่าชีวิตเปลี่ยนมาก
แล้ว ชีวิตเปลี่ยนไปไงบ้าง
เหนื่อยมากพี่วิลลี่แต่ก็มีความสุขมากๆมันเป็นอีกมุมหนึ่งของเราที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทนได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเรามาถ่ายงานเรารู้สึกว่าเราถึกกว่านี้ก็ควายแล้ววะอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่พอเวลาไปเลี้ยงลูกอ่ะพี่วิลลี่ตอนนี้ลูก9
ใช่ใช่
เดือน ตัวใหญ่กว่าหนูอีก หนูอุ้มอุ้มอุ้มกว่ามันจะหลับ
ใช่แล้วมันก็จะโตเร็วขึ้น
ใช่แล้วลูกเป็นอะไรไม่รู้อุ้มอุ้มอุ้มหลับปุ๊บกำลังจะวางที่นอน
โอ้โห
ร้อง
คราวนี้เหนื่อย
อุ้มใหม่อุ้มอุ้มอุ้ม
เราไม่ใช่แอร์เขาทนได้นะก็ตีลูกไปก็หลายที
มันนึกว่าไหนจะนอน
ไม่มีอ่ะรักขนาดนี้มาคนแรกโอ้เลยแล้วต้องแตะมือกับสามีไหมทำช่วยกันเลี้ยงหรือทำยังไง
ถูกต้องหนูก็อุ้มอุ้มสามีบ้างบางทีก็กล่อม
สามีไม่ได้ อุ้มสามีไม่ได้
ใหญ่
สามีก็ร้องลูกก็ร้องต้องอุ้มทั้งสองคน
ใช่ใช่
เอาไปคนละข้างแล้วกันลูกเอ้ย พร้อมแล้วนะครับมาที่สวนหลังบ้านของผมแล้วมาพบกับเกมนี้ยิงปั๊บรับบอล หมวดละครผู้หญิงร้ายร้ายเป็นอย่างไรบ้างเรื่องอะไรบ้างคุณจำได้ไหมมาดูของแอร์ก่อนของแอร์คือภาพยนตร์ละครเรื่อง
ผู้หญิงร้าย
เกมรักทรยศ
หุ้ยคุณแล้ว
World Marriage ที่เป็นอนันดาพี่แอน
ทองเนื้อเก้าโอ้โหของนุ่มครับ
พี่นุ่น
กรงกรรม
กงกำเบลล่า
กงกรรมเบลล่าไงเบลล่าใหม่เจริญปู่ไง
พี่ใหม่
ดอกส้มสีทอง
เลยาไงเลยาไง
เตรียมตัวให้ดี
แพทริเซีย
แพทริเซียพี่อนันดาพี่แอนทองผสม
พี่แอน
ถ้าใครเด็ดๆเก่งๆมั่นใจตะโกนออกมาว่าเรื่องอะไรหรือของใครเพื่อช่วยกันแล้วลูกบอลมันจะยิงขึ้นฟ้าฟึ่มมันมีเวลาไปรับเพราะฉะนั้นหลีกทางกันให้ดีพร้อม เริ่ม ละครเรื่องนี้มีวลีฮิตฟ้ารักพ่อ
ฉัน
ละครเรื่องนี้ถูกดัดแปลงมาจากซีรีส์ประเทศอังกฤษ
อังกฤษไม่ใช่
ของแรกของ
ใช่ของเรา
แอร์แล้ว
ของเรา
แอร์แล้ว
เกาหลีไม่ใช่เหรอ
เกาหลีเขาเอามาจากอังกฤษอีกทีหนึ่ง
เกมรักทรยศอันนี้ ละครเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้ว ว้าย
ได้ ละครเรื่องนี้ตัวเอกเป็นซิฟิลิส
ทองเรือเก้าบูมบูม
ละครเรื่องนี้เรียกลูกชายว่าไอ้วัน
ไอ้วัน
บูม
ละครเรื่องนี้พูดถึงการแก้แค้นของเมียหลวง
แก้
ละครเรื่องนี้ร้องเพลงประกอบละครโดยปานธนพร
กงกำ
ดอกส้มสีทอง หรือกงกำวะ
ถูกต้องละครเรื่องนี้นางเอกเป็นสาวขายบริการ
กงกำกงกำกงกำเร็วๆพวกเธอเก่งอ่ะ
ละครเรื่องนี้เป็นละครภาคต่อ แค่นั้น ไม่ได้หูโคตรเก่งเลยอ่ะละครเรื่องนี้นางเอกมีสามี7 คน
เฮ้ยฉันบอกมา
ไม่ได้ไม่ได้หลุดออกมาแล้วละครเรื่องนี้ถูกกระทรวงวัฒนธรรมให้ตัดเนื้อหาออกเพื่อความเหมาะสม
ดอกส้มดอกส้ม
ดอกส้ม
ถูกต้องละครเรื่องนี้แม่สามีตีกับลูกหมดเวลา
โอ้ยเหนื่อยมาก
เฮ้ยโอเคโอเค ถือว่าทำได้ดีมากเพราะว่าสามัคคีมากๆตะโกนไปตะโกนมานะครับอ้าวแต่ได้ไป8เรื่องคูณ2เท่ากับ16บวกไก่8ตอนนี้นำอยู่24คะแนนโอ้ลูกเยอะมาก อ้าวถึงเวลาแล้วเปลี่ยนทีมทีมนี้มา กลับมาแล้วนะครับกับหมวดของพวกคุณทั้ง4คนคือละครที่มีฝาแฝดเอาล่ะนึกออกไหมว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง
โอ้ย
เอ้ยนี่สายละครสายละคร
โอ้เจ้าเอ๋ยโอ้เจ้าเอ๋ยพรหมลิขิตครับ
เอาละมาดูกันครับว่าพวกคุณได้ละครอะไรกันบ้างนะฮะอันนี้สองเสน่หา denkhun ได้พรหมลิขิต ปังปังได้
กินกาสลอง
กลิ่นกาสลองและคุณริวได้อะไรครับ แรงเงา โอ้โห จำกันให้ได้จำกันให้ได้ว่าใครเป็นใคร
ไม่
เตรียมตัว เริ่มครับละครเรื่องนี้มีฉากตบกันหน้ากระทรวง
แรงเงาแรงเงาแรงเงา
ละครเรื่องนี้สร้างปรากฏการณ์ซอฟต์พาวเวอร์
พี่ผมลิขิตปะวะผมลิขิต
นี่ ละครเรื่องนี้ฝาแฝดสวมรอยทำงานในวงการบันเทิง
เด่นคุณเด่นคุณเด่นคุณ
แกไม่ถูหรือเปล่า
เด่นคุณ
แกไม่ถูหรือเปล่า
สองเสน่หา
อย่าแกล้งดิ
ละครเรื่องนี้ตัวละคร
ให้น้อง
ละครเรื่องนี้ตัวละครจะกินแกงหอย
กินกาสลอง
กินกาสลองฮะ
เด่นคุณเด่นคุณ
เด่นคุณเด่นคุณ
ละครเรื่องนี้ฝาแฝดแก้แค้นให้กัน
ใครวะ
แรงเงาแรงเงาแรงเงา
เด่นคุณ
เอาได้ละครเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทางภาคเหนือของประเทศไทย
เด่นคุณเด่นคุณ
กาสลองกาสลอง
ละครเรื่องนี้ตัวละครมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ ตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ นี่ ละครเรื่องนี้มีเรื่องราวย้อนไปสมัยรัชกาลที่ 6
น้ำฟ้าพี่เด่นพี่เด่นพี่เด่นหรือเปล่าใคร พี่เด่นพี่เด่นหรือเปล่าใคร
เราไม่ใช่รัชกาลที่ 6
น่าจะนั่นแหละแต่ว่า
คุณเด่นคุณคุณกระแทกหัวหน้าทีมแบบไม่แคร์ไม่มี
เดี๋ยวเมื่อกี้เข้านะแต่ล้ม
เข้าแต่คุณกระแทกเขาซะล่วงเลยออกมาสองลูก
เมื่อกี้บอกแล้วว่าก่อนขึ้นมาเขาอยากสร้างบ้านนะ
ละครเรื่องนี้มีก๊อฟพิชยะร่วมแสดง
ฉันหรือเปล่าลองน่าจะเป็นฉัน
เลย ละครเรื่องนี้เจมมาเล่นเป็นหมอ
ผมลิขิต
ผมลิขิต
กินกาสลอง
พี่เจมเอาไม่ใช่กินกาสลอง
กินกาสลอง ละครเรื่องนี้มีตัวละครฝาแฝดที่ฆ่าตัวเอาหมดเวลา
ของเรายาก
ไม่ยากจ้ะได้ทุกข้อจ้ะ
ได้ทุกข้อแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคุณก็ได้คะแนนกันไปเยอะนะฮะปังปังครับได้ไป7เรื่องคูณ2ได้กับ14บวกเก่าอีก7รวมเป็น21คะแนนต่อ24
ยัง ทำไมรอบนี้ผมอยากชนะจังวะ
เดี๋ยวอันต่อไปไงคุณวางแผนไว้แล้วว่าคุณจะมาทำชนะเอาตอนคะแนนสูงๆไง
ใช่
แล้วอันต่อไปก็คะแนนสูงขึ้นด้วยนะครับกับเกมเพลงฮิตปิดหูไปกลับไปที่บ้านเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
ครับในเกมที่3นะครับยิงปั๊บรับบอลเนี่ยก็คือเอาจริงๆนะสิ่งที่ตอบได้อะคือเป็นหมวดหมู่ของทีมตรงข้ามของเรานี่คือไม่เป็นสายไม่ละครไงแล้วที่ได้มาคือมีแต่ละครพีเรียดมันมี moment หนึ่งที่แบบผมรู้สึกว่าผมเสียดายมากไปรับปุ๊บแต่ว่าน่าเสียดายพี่เด่นคุณคือเขาก็หวังดีไงเขาก็คิดว่าละครของเขาเราก็คิดว่าของเราไงเขาก็ชนเราก็คือล้มแต่ว่าเกมหน้าน่ะช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าด่ากันแรงนะครับผม